สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับเราสองคนในช่องกระแตน้อย Channel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้มาแล้วพี่น้อง มาอยู่กินเป็นหมู่เพิ่น เห็นฝนตก ฝนตกแรงได้ต้มอึ่ง อู้ย อึ่งมีแต่โตไข่ๆ จัดมาหลายเติบค่ะพี่น้อง เอาเปิดติ๊บข้าวทำหน้าที่ว่าซะ <laughs> หลายมื้อแล้วบ่ได้มา โอ้ อันนี้มันติงเอาวางไว้ลุ่มเลย
อ้าว
กระติบข้าวมาพี่น้อง
มามาพี่น้อง
แซ่บๆนำกันค่ะ
ต้มอึ่งมื้อนี้
หลังจากเมื่อคืนนี่ฝนตกแรง ถือว่าแรงอีหลีพี่น้อง แรงแต่ว่าแรงแบบ แบบนิ่งดีอยู่เดะ โอ้ ห้องถาดก่อนแป๊บหนึ่ง กิน โอ้ จัดอึ่งไข่อืมอืมเอาอันนี้ออก หาหม้องซดน้ำก่อนต้มอึ่งไข่นี่แซ่บอืมหม้องมันกินได้แซ่บที่สุดก็คือไข่อึ่งนี่ล่ะพี่น้อง เป็นหยังคือเลือกกินแต่อึ่งไข่แท้หม้องมันแซ่บอะ
ข้าวเว <laughs> ข้าวเวบ่ใหญ่
อืมแม่นข้าวอุ่นมันแข็งเนื้อมันบ่หลายเนาะ
มันใส่ใบส้มเสียว
ต้มอึ่งใส่ใบส้มเสี้ยวคือยำบ่ได้คือเพิ่นน่ะยำขาแบบกรอบๆกรอบๆเพิ่นว่าแก้วบ่ดีปานใด
อืมแจ่วส้มเจี๊ยดดีขนาดเลย
ใส่ใบส้มเสี้ยวตั้งว่ากำบักใหญ่หนึ่งพู้นเดะนี่พี่น้องเห็นว่าโตน้อยก็มีแต่โตไข่ กินหลายไข่อึ่งกินหลายเมาบ่ อือ เมาอยู่พี่น้อง <laughs> บางคนบางคนมันก็บ่อันนั้นเนาะ มันก็บ่ค่อยถูกกันเดะ เป็นหยังเพิ่นคือกินน้อยน้อย เพราะว่าไข่อึ่งมันมัน
เป็นนำคนอยู่ เส้นอย่างผมแฮ่งกินแฮ่งแซ่บ
แซ่บอยู่ กินได้ส่ำใดส่ำหนึ่ง กินหลายหลายก็อันนั้นอยู่เดะ
อืม ตกพอดีคำเลยมื้อนี้
มุมเบิดว่ะ เป็นหยังช่วงนี้กระแตน้อย คือบ่ค่อยได้ อั่น ออกคลิปนำบ่าวกำ บ่สบายพี่น้อง ก็เลยได้ปล่อยเพิ่นมาคนเดียว อืม เอาหยังน้อ
คืนหน้ากบฮ้อง โอ้ย นี่น้องสา
กบอึ่งหลายแต่บ่ได้ไต้ ไฟดับ พาเว้ายังเว้าบ่ทันจบอยู่เดะ
หือ
<laughs> กินอยู่ว่างหั้นลืมแล้วบ่ <laughs> พาเว้าเว้าบ่ทันจบอยู่ กระแตน้อย ไอ้ โรคกระเพาะ กระเพาะถามหาอีกแล้ว
ย้ายหม้องนอน
ได้ย้ายหม้องนอน นอนบ่แซ่บปานใด <laughs>
นอนเข้าโรงบาลอยู่สองคืนครับ สองคืนเลยเนาะ
แม่น สิว่าเที่ยวเขาว่าแม่นทางเมือนาก็ว่าได้ ก็ให้เพิ่นเฮ็ดคลิปท่า เราก็กินแบบบ้านบ้านเรานี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เอา ว่าให้เจ้าโตใหญ่ใหญ่
มันเป็นหัวขาวหัวจั่งไคอยู่
เจ้าผู้มุมได้หลาย มุมโลดเด้อ ทางนี้บีกินทีละครึ่งดอก
ตัวใหญ่ก็คนละครึ่งคือกัน
มื้อนี้ต้มเพิ่มความหอมด้วย อั่น ใบมะกรูดนำ ใส่เครื่องหลายหลายหอมหอม มันจั่งแซ่บ แนวแซ่บช่วงนี้ ฝนตกมาอึ่งมันออกหลาย กินอึ่งอีกแล้ว <laughs> มื้อนั้นกระแตน้อยบ่ทันได้กินนำ มันคือหยำขาน้อยได้ กรอบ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  น้ำต้มมันแซ่บนัวดี
ต้มฝีมืออยู่มื้อนี้
ไข่อึ่งมันมัน อืม
พุ่นน่ะไข่
มาก็บ่กินผัก
มื้อนี้บ่าวกำบ่ค่อยเว้าเด้อมื้อนี้
ให้เพิ่นเว้านำก่อน
<laughs> เขาบอกนำบ่ ข้าวอุ้ยบ่ใหญ่นะครับไข่อุ้ยมัน
จะไปแล่นมาบ่
หือ
จะไปแล่นมาบ่
อืม
<laughs>
<laughs> หายใจแห้ง
หายใจแห้ง
มันดังข่อยใหญ่ <laughs> เสียงออกแห้งเด้
ช่วงนี้บ่ว่าสิเป็นกบเป็นเขียดเป็นอึ่ง ออกหลาย เพราะว่าฝนมาแรง ก็สิไปเห็นกินอึ่งดู๋แท้ เข้มข้น
ยังในฝีมือเจ้าของแซ่บเด้อเนาะ
แซ่บ
มื้อนี้แซ่บครับมื้อนี้ ฝีมือกระแตน้อย
บ่แซ่บจั่งใดกินข้าวต้มมาหลายมื้อ
<laughs>
มื้อนี้กินต้มอึ่ง ทดสอบเลยนี่
เสียงๆนะมื้อนี้
แต่ก็คือกินหลายแท้ล่ะ
อืม
<laughs>
<laughs> แซ่บเด้เนาะ
ยังยั้งแหน่ว่าซั้น ยังยั้งบ่ได้สิเบิดแล้ว <laughs> เจ้าก็บ่มใส่หลายหลายแหน่ติ
ว่าใส่หลายอยู่
ข้อยเห็นมันหลายข้อยก็อยากนำเนี่ย
บ่ค่อยกินเบิดก่อนเด้
ข้อยบ่ได้ย้านเบิดดอก เพราะว่าข้อยกินส่ำหนึ่งข้อยก็อิ่มแล้ว อืม อ้าว พอ ถึงเวลา
เรียบร้อยแล้วครับต้มอึ่งมื้อนี้ มีกระแตน้อยมานั่งนำมื้อนี้แซ่บครับต้มอึ่งมื้อนี้
ต้มใส่ใบส้มเสี้ยว พร้อมกับแจ่วพร้อม เอา มื้อนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบจั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์คือเก่าเด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
ก็บ่าวกำขอลาไปก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ